ถ้าคุณหมอมีโอกาสบอก วันนี้มีคนหลายๆคนที่จะมีโอกาสฟังสิ่งที่อาจารย์จะพูดเนี่ยถ้าอยากจะขอร้องให้ทุกคนช่วยทำให้งานของคุณหมอลดลงสักนิดนึงเนี่ยอาจารย์อยากบอกอะไรกับเขาคะ
โอเค จริงๆ ถ้าพูดไปแล้วเวลามันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะทุกคน
ค่ะ
เหมือนสะสมประสบการณ์จริงทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมอหรือประชาชนเนี่ย ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับโควิด ค่อนข้างเยอะเลยอะจริงๆอะประสบการณ์ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับถ้าพูดในความตระหนกแล้ว
เพิ่มขึ้นเลย อืม
มันน่าจะน้อยกว่าช่วงแรกๆแล้วนะครับผม
อื มค่ะ
นะฮะ มันจะมีคำที่หลายคนชอบพูดคือตระหนกกับตระหนักนั่นแหละนะครับที่จะต้อง balance ให้ดีๆนะครับผม
อืม ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะขอจากประชาชนเพียงแค่ การตระหนักรู้นะครับมันน่าจะผ่านช่วงตระหนกมาแล้วแหละนะครับ
อืม
การตระหนักรู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่ออยู่กับมันอย่างเงี้ยนะครับคือ
อืม
เราพัฒนาความรู้ไปพร้อมกับไปพร้อมกันนะคือตอนนี้ไม่ว่าจะหมอหรือประชาชนพัฒนาไปพร้อมกันว่าณวันนี้นะเราจะต้อง มี social distance มีการป้องกันตัว
อื ม
มีการเข้ารับวัคซีนอะไรเงี้ยนะครับต่อมามีชุดตรวจที่เราจะแจกอย่างเงี้ยเราก็รับไปฉะนั้น
อืม อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงของคำแนะนำต่างๆอยู่ตลอด
ค่ะ
การตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็คอยติดตามข่าวสารหรือคำแนะนำเนี่ย
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องใช่
อืม
มันคือสิ่งที่ช่วยเราได้นะครับผมถ้าคุณร่วมมือว่าคุณมีอาการน่าสงสัยคุณเข้าตรวจเลยคุณร่วมมือว่า
อื ม
คุณทำงานกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยก็คอยเฝ้าระวังอาการหรือคุณคอยล้างมือคอยทิ้งระยะห่างทางสังคมอะไรเงี้ย ในอะไรที่มันเป็นมาตรฐานปกติเนี่ยไม่ต้องเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปเนี่ย
อืม
อันนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่ การดำเนินงานของแพทย์จะควบคู่ไปกับประชาชนนะฮะการปฏิบัติตัวของประชาชนแล้วมันจะไปได้ด้วยดี